ท่านนบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า ในคืนที่ข้าพเจ้าถูกนำไปยังไบตุลมักดิสนั้น ข้าพเจ้านอนครึ่งหลับครึ่งตื่น อยู่ที่บ้านของอุมมูฮานี ที่เมืองมักกะฮ์ หลังจากที่ข้าพเจ้าได้ละหมาดอีซาเรียบร้อยแล้ว จิบรีลได้มาหาข้าพเจ้า พลางพูดว่า จงตื่นเถิด มูฮัมหมัด ข้าพเจ้าจึงลุกขึ้น ข้าพเจ้าได้พบว่าเขาคือจิบรีล และจิบรีลได้บอกว่า ไปหาพระเจ้าของท่าน พระเจ้าของทุกสรรพสิ่ง ท่านอิหม่ามบุคอรีและ muslim ได้รายงานเรื่องราวดังกล่าวจากท่านอานัส รอฎิยัลลอฮุอันฮู ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ฉันได้เดินทางโดยบุรอก ซึ่งบุรอกมีลักษณะคล้ายม้ามากกว่าลา แต่ก็ไม่ถึงกับคล้ายล่อ ซึ่งมันสามารถเดินทางเพียงก้าวเดียวก็ไปได้สุดลิบตา ฉันได้ขี่มันจนถึงไบตุลมักดิส คือมัสยิดอัลอักซอ ฉันได้เข้าไปในมัสยิด และทำการละหมาดสองรอกาต และฉันก็ออกมาจากมัสยิด ดังนั้นจิบรีลได้มาหาฉัน โดยนำภาชนะที่มีเหล้า และอีกภาชนะหนึ่งเป็นน้ำนม และฉันก็เลือกดื่มน้ำนม จิบรีลกล่าวว่า ท่านได้เลือกความบริสุทธิ์ ซึ่งจุดนี้ชี้ให้เห็นว่าศาสนา islam นั้นเป็นศาสนาแห่งความบริสุทธิ์ และข้าพเจ้าก็ได้ขึ้นขี่บุล็อกพร้อมกับจิบรีลอยู่คู่หนึ่ง และจิบรีลนั้นก็ได้ใช้ให้ข้าพเจ้าลงจากหลังของบุล็อกอีกครั้งหนึ่ง แล้วให้ข้าพเจ้าทำการละหมาด เมื่อเสร็จแล้วจิบรีลได้ถามข้าพเจ้าว่า ท่านรู้ไหมว่านี่คือที่ไหน ข้าพเจ้าตอบว่าไม่รู้ จิบรีลจึงบอกว่าที่นี่คือตีบะห์ ข้าพเจ้าและจิบรีลได้ขึ้นขี่บุล็อกอีกครู่หนึ่ง และก็ได้หยุดอีก จิบรีลสั่งให้ข้าพเจ้าละหมาด และเมื่อข้าพเจ้าละหมาดเสร็จ จิบรีลก็ถามข้าพเจ้าอีกว่า ท่านรู้หรือไม่ว่าที่นี่คือที่ไหน และข้าพเจ้าก็ตอบเช่นเดิม จิบรีลจึงบอกว่าที่นี่คือตูริซีนา อันเป็นสถานที่ที่พระองค์อัลลอฮ์พูดกับนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ข้าพเจ้าและจิบรีลก็ได้ขึ้นขี่บุล็อกอีกครั้งหนึ่ง และคู่หนึ่งก็ได้ลงมาละหมาดอีก และเมื่อข้าพเจ้าละหมาดเสร็จแล้ว จิบรีลก็ได้ถามคำถามเดิมอีกว่า ท่านรู้ไหมว่านี่คือที่ไหน ข้าพเจ้าก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่รู้ จิบรีลกล่าวว่าที่นี่คือไบตุลละมิน ซึ่งเป็นสถานที่ที่นบีอีซาอะลัยฮิสสลามกำเนิด ในระหว่างทางข้าพเจ้าก็ได้เจอกับยินตนหนึ่ง ที่ชื่อว่าอัฟริต มันถือคบเพลิงอยู่ในมือ และมันได้สะกดรอยตามข้าพเจ้ามาตลอด ทุกครั้งที่หันไปมองจะพบว่าอัฟริตนั้นมันจ้องอยู่ก่อนแล้ว จิบรีลเห็นดังนั้น จึงได้สอนให้ข้าพเจ้ากล่าวดุอาที่มีความหมายว่า ข้าขอความคุ้มครองด้วยพระพักตร์แห่งอัลลอฮ์อันทรงเกียรติยิ่ง และด้วยกับพระนามอันสมบูรณ์ยิ่ง ซึ่งไม่มีสิ่งใดที่เป็นความดีและความชั่วจะเลยผ่านไปได้ รอดพ้นจากความชั่วร้ายของสิ่งที่ลงมาจากฟากฟ้า และสิ่งที่ออกมาจากมัน และจากความชั่วร้ายของสิ่งที่อยู่ในพื้นดิน และสิ่งที่ออกมาจากมัน และความสับสนวุ่นวายจากความพินาศของกลางคืนและกลางวัน เว้นแต่สิ่งที่พระองค์ทรงให้มีมาด้วยความดีงาม โอ้ผู้ทรงเมตตายิ่ง ทันทีที่กล่าวจบ คบเพลิงก็ดับวูบลง และชัยฏอนที่ชื่ออัฟริตตนนั้นก็คว่ำลงตายทันที ต่อมาบุร็อกได้นำไปถึงไบตุลมักดิส พอไปถึงที่นั่น มวลมาลาอิกะห์ทั้งหมดต่างลงมาจากฟากฟ้า ยืนเรียงแถวแสดงความยินดีกับข้าพเจ้า อันเป็นการแสดงความยินดีและความเคารพจากพระเจ้า มาลาอิกะห์ทั้งหมดต่างกล่าวพร้อมๆกันว่า ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่าน โอ้ผู้เป็นท่านแรก โอ้ท่านผู้เป็นท่านสุดท้าย โอ้ท่านผู้รวมซึ่งทุกสิ่ง เมื่อข้าพเจ้าได้ยินข้าพเจ้าจึงถามจิบรีลว่าพวกเขาแสดงความเคารพอะไรกับข้าพเจ้า จิบรีลจึงตอบข้าพเจ้าว่า ท่านเป็นคนแรกที่พื้นดินคะนึงหา ท่านเป็นคนแรกที่ประชากรของท่านคะนึงหา ท่านเป็นคนแรกที่ให้ความช่วยเหลือ ท่านเป็นคนแรกที่ได้รับความช่วยเหลือ และท่านคือศาสดาท่านสุดท้าย แล้วท่านได้ผ่านจุดต้อนรับจากมวลมาลาอิกะห์ไปจนถึงประตูมัสยิด จิบรีลได้ใช้ให้ข้าพเจ้าลงจากหลังของบูล็อก และนำบูล็อกไปผูกไว้ที่มุมด้านหนึ่งของมัสยิด เมื่อข้าพเจ้าเดินเข้าประตูมัสยิด ข้าพเจ้าได้พบบรรดานบีและรอซูลในอดีตทั้งหมด ซึ่งต่างแสดงความเคารพต่อข้าพเจ้า เหมือนกับที่มวลมาลาอิกะห์ให้สลามและแสดงความเคารพ เมื่อมาถึงชั้นฟ้าที่หนึ่ง ท่านจิบรีลจึงขออนุญาต เพื่อให้เปิดประตูชั้นฟ้าชั้นแรก มีเสียงหนึ่งกล่าวขึ้นว่า ท่านเป็นใคร จิบรีลตอบว่า ฉันคือจิบรีล และมีอีกเสียงกล่าวขึ้นอีกว่า ใครมาพร้อมกับท่านหรือ จิบรีลก็ตอบว่า เขาคือมูฮัมหมัด และมีเสียงกล่าวขึ้นมาอีกว่า เขาถูกส่งมาที่นี่หรือ จิบรีลตอบว่า ใช่แล้ว เขาถูกส่งมาที่นี่ ดังนั้นท้องฟ้าชั้นแรกจึงเปิดให้แก่เรา ทันใดนั้น ฉันจึงพบกับนบีอาดัม เขาได้ต้อนรับฉันและขอพรให้แก่ฉัน หลังจากนั้นจิบรีลได้นำฉันไปสู่ท้องฟ้าชั้นที่สอง และขอเปิดชั้นฟ้าที่สอง จึงมีเสียงพูดอย่างเดิมเหมือนกับชั้นฟ้าชั้นแรก แล้วท้องฟ้าก็ถูกเปิดให้แก่เรา ทันใดนั้นฉันจึงพบกับท่านนบียะฮยา และนบีอีซา บุตรมารยัม ซึ่งทั้งสองได้ต้อนรับฉันและขอพรให้แก่ฉัน หลังจากนั้นท่านจิบรีลจึงนำฉันไปสู่ท้องฟ้าชั้นที่สาม และขอให้เปิดท้องฟ้าชั้นที่สาม และมีเสียงพูดอย่างเดิมเหมือนชั้นแรก และท้องฟ้าก็ถูกเปิดให้แก่ฉัน และฉันได้พบกับนบียูซุฟ เขาได้ให้การต้อนรับและขอพรให้แก่ฉัน จากนั้นเราขึ้นไปสู่ชั้นฟ้าชั้นที่สี่ ฉันจึงได้พบกับนบีอิดริส ดังนั้นเขาได้ต้อนรับและขอพรให้แก่ฉัน อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์มัรยัม ซึ่งมีใจความว่า เราได้ยกเขา นบีอิดริส สู่ที่พำนักอันสูงส่ง คือชั้นฟ้าชั้นที่สี่นั่นเอง หลังจากนั้นเราได้ขึ้นสู่ชั้นฟ้าชั้นที่ห้า ซึ่งเราได้พบกับนบีฮารูน เขาได้กล่าวต้อนรับฉันและขอพรให้แก่ฉัน จากนั้นเราขึ้นสู่ชั้นฟ้าชั้นที่หก ซึ่งฉันได้เจอกับนบีมูซา เขาได้ทำการต้อนรับฉันและขอพรให้แก่ฉัน จากนั้นเราได้ขึ้นสู่ชั้นฟ้า ชั้นที่เจ็ด และได้พบกับนบีอิบรอฮีม นั่งพิงอยู่ณที่ไบตุลมามูร ซึ่งจะมีมวลมาลาอิกะฮ์เข้าไปที่นั่นทุกวันถึง เจ็ดหมื่น ท่าน หลังจากนั้นจิบรีลนำฉันไปสู่ต้นพุทรา ซิดรอตุลมุนตาฮา ซึ่งเป็นต้นไม้ในสวงสวรรค์ ใบของมันเหมือนใบหูของช้าง ผลของมันเหมือนโอ่ง จากนั้นข้าพเจ้าเข้าไปในฮิญาบ แล้วฮิญาบอีกหลายต่อหลายฮิญาบ ซึ่งแต่ละฮิญาบมีระยะห่างกันถึงระยะทางเดิน ห้าร้อย ปี จนข้าพเจ้าเห็นอารัช ซึ่งเป็นบัลลังก์ของพระผู้เป็นเจ้า ใหญ่โตกว่าสิ่งใดๆ ที่เคยเห็นมา พระองค์ได้เล่าให้ข้าพเจ้าทราบถึงประวัติบรรดานบีในอดีต และข้าพเจ้าได้กล่าวแสดงความเคารพคารวะด้วยการกล่าวคำว่า อัตตะฮิยาตุลมุบารอกาตุสศอลาวาตุตตอยยิบาตุลิลลาฮิ และพระองค์ได้กล่าวตอบว่า อัสสลามุอะลัยกะอัยยูฮันนบียุวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ และข้าพเจ้าได้ตอบว่า อัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศอลิฮีน และพระองค์ก็ได้เรียกข้าพเจ้า และได้ตรัสว่า โอ้มูฮัมหมัด ข้ารับเจ้าเป็นที่รักของข้า ดังที่ข้ารับอิบรอฮีมเป็นคอลีลของข้า และข้าได้พูดกับเจ้าดังที่ข้าเคยพูดกับมูซา และข้าขอบอกแก่เจ้าว่า ข้าได้ทำให้ประชากรของเจ้าเป็นประชากรที่ดีที่สุดในมวลประชากรที่เคยมี ข้าให้พวกเขาเป็นประชากรที่มีลักษณะอันเป็นมัชฌิมา พวกเขาคือเบื้องแรกและเบื้องสุดท้าย เจ้าจงเอาสิ่งที่ข้าบอกไปเผยแพร่ และเจ้าจงเป็นส่วนหนึ่งจากผู้ที่มีสำนึกในบุญคุณ หลังจากนั้นพระองค์ได้ให้ข้าพเจ้ารู้ในอีกบางอย่าง ซึ่งไม่เป็นที่อนุญาตให้ข้าพเจ้าบอกกับท่านทั้งหลาย และสุดท้ายได้บัญชาให้ข้าพเจ้าและประชากรของข้าพเจ้า กระทำการละหมาดวันละห้าสิบเวลา หลังจากช่วงต่างๆพ้นไป ทุกอย่างก็หายไป คงเหลือข้าพเจ้าแต่เพียงผู้เดียว มาชาอัลลอฮ์ ในทันใดนั้นก็มีเสียงกังวานขึ้นว่า จงกลับไปยังประชากรของเจ้า จงนำเรื่องที่เป็นบัญชาจากข้าไปแจ้งแก่พวกเขา ในระหว่างเส้นทางกลับ เมื่อข้าพเจ้าถูกนำมาส่งที่ซิดรอตุลมุนตาฮา ข้าพเจ้าได้พบกับจิบรีลทั้งทางตาและทางใจ ซึ่งเห็นเขายืนอยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้า จิบรีลได้กล่าวแสดงความยินดีกับข้าพเจ้าในเกียรติอันสูงสุด ซึ่งไม่มีมัคลูกใดเคยได้รับมาก่อน จิบรีลได้ใช้ให้ข้าพเจ้าทำการขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้า ผู้ซึ่งรักบรรดาผู้ที่มีสำนึกในบุญคุณ ข้าพเจ้าจึงขอบคุณในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับจากพระองค์ หลังจากนั้นจิบรีลได้กล่าวกับข้าพเจ้าว่า จงไปต่อโอ้มูฮัมหมัด ไปดูสวรรค์ ซึ่งไม่ว่าข้าพเจ้าเห็นอะไร จิบรีลจะอธิบายบอกให้ข้าพเจ้ารู้ถึงรายละเอียดของสิ่งนั้นๆทุกอย่าง หลังจากนั้นจิบรีลได้นำข้าพเจ้าไปดูนรก ซึ่งข้าพเจ้าได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างทุกแดนในขุมนรก และก็เช่นกันจิบรีลได้บรรยายให้ข้าพเจ้ารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในนั้น ท่านนบีได้พบเห็นเหตุการณ์มากมาย พอจะสรุปเป็นหัวข้อได้ ดังนี้ มีพวกที่ต่อสู้ในแนวทางของอัลลอฮ์ พวกที่ไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของการละหมาด พวกที่หมกมุ่นอยู่ในทางเพศที่ฮารอม พวกที่กินดอกเบี้ย พวกที่กินทรัพย์สมบัติของเด็กกำพร้าด้วยความอาธรรม พวกที่ไม่บริจาคซะกาต พวกที่ชอบนินทาใส่ร้ายผู้อื่น พวกที่ชอบพูดในสิ่งที่เขาไม่กระทำ สำหรับเหตุการณ์ทั้งหมดดังกล่าวนี้ เราจะขอเน้นหนักในเรื่องของพวกที่ไม่ให้ความสนใจในเรื่องการละหมาด โดยมีการรายงานแจ้งว่า ท่านนบีได้ผ่านกลุ่มชนหนึ่ง ซึ่งศีรษะของพวกเขาถูกทุบให้แตกโดยก้อนหิน ทุกครั้งที่ศีรษะแตก มันก็จะกลับมามีสภาพเช่นเดิมอีก แล้วก็เป็นเช่นนี้วนเวียนอยู่ตลอดเวลา ท่านนบีจึงได้ถามจิบรีลว่า โอ้จิบรีล พวกเหล่านี้เป็นใครกัน จิบรีลตอบว่า พวกเหล่านี้คือผู้ที่ศีรษะของเขาหนัก ในเรื่องเกี่ยวกับการละหมาดฟัรดู หมายถึงเมื่อได้ยินอาซานแล้ว ไม่ยอมลุกขึ้นไปละหมาด แล้วก็ได้นำพาข้าพเจ้าลงมาในฟ้าชั้นที่เจ็ด และลงมาตามลำดับ จนถึงฟ้าชั้นที่นบีมูซาพำนักอยู่ ซึ่งนบีมูซาได้ถามข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้บัญชาอะไรแก่ประชากรของท่านบ้าง ข้าพเจ้าจึงตอบว่า ละหมาดวันละห้าสิบเวลา นบีมูซาได้กล่าวว่า ประชากรของท่านทำกันไม่ไหวหรอก ฉันเคยถูกบัญชาเช่นนี้ แก่ชาวบันีอิสรออีล ซึ่งเป็นประชากรของฉันมาแล้ว ซึ่งพบว่าพวกเขาทำกันไม่ได้ ทั้งๆที่ฉันได้พยายามอย่างที่สุด ดังนั้นท่านจงกลับไปขอลดหย่อนจากพระเจ้าเถิด ข้าพเจ้าจึงกลับไปยังพระผู้เป็นเจ้า เพื่อขอลดหย่อน ซึ่งพระผู้เป็นเจ้านั้นได้ลดหย่อนมาให้สิบเวลา เมื่อข้าพเจ้ามาพบนบีมูซา นบีมูซาก็กล่าวเช่นที่เคยกล่าวมา แล้วให้ข้าพเจ้าขึ้นไปขอลดหย่อนอีก ขึ้นลงไปมาอยู่อย่างนี้ ระหว่างนบีมูซากับพระองค์อัลลอฮ์ จนสุดท้ายพระผู้เป็นเจ้ามีบัญชาขั้นเด็ดขาดให้กระทำการละหมาดเพียงห้าเวลาเท่านั้น เมื่อมาพบนบีมูซา นบีมูซาก็ขอให้ข้าพเจ้าขึ้นไปขอลดหย่อนอีก โดยกล่าวว่าฉันได้พยายามให้ชาวบันิอิสรออีลนั้นทำการละหมาด ปรากฏว่าพวกเขาทำกันไม่ได้ เมื่อนบีมูซาได้ตอบจบ ข้าพเจ้าจึงตอบนบีมูซากลับไปว่า ฉันได้กลับไปยังพระผู้อภิบาลของฉันจนกระทั่งฉันละอายต่อพระองค์เสียแล้ว พระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสกับนบีมูฮัมมัดว่า โอ้มูฮัมมัดเอ๋ย ละหมาดนั้นมีห้าเวลาในทุกหนึ่งวันและหนึ่งคืน และทุกหนึ่งเวลาเท่ากับสิบเวลาละหมาด ดังกล่าวนั้นจึงเท่ากับห้าสิบเวลา และผู้ใดที่ตั้งใจกระทำหนึ่งความดี แต่เขาไม่ได้ปฏิบัติมัน ก็ย่อมถูกบันทึกให้แก่เขาหนึ่งความดี และผู้ใดตั้งใจกระทำหนึ่งความชั่ว แต่เขาไม่ได้ปฏิบัติมัน ก็ไม่ถูกบันทึกบาปใดๆแก่เขา และผู้ใดก็ตามตั้งใจกระทำความชั่ว และได้ทำมันลงไป ก็จะถูกบันทึกให้แก่เขาหนึ่งความชั่วเท่านั้น เมื่อข้าพเจ้าลาจากนบีมูซาลงมา ข้าพเจ้าก็ได้เดินทางกลับ โดยมีจิบรีลอยู่เคียงข้างข้าพเจ้า จนข้าพเจ้ามาถึงที่พำนักเดิมที่มักกะฮ์ จิบรีลก็หายไป ทั้งหมดนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้น คือการอิสรอและเมี๊ยะรอจ